โอเคทุกคนสู้ๆนะหลังจากนี้ผมออกไปไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไม
มี stamina ด้วย
ใช่มี stamina ด้วยคุณบอกเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ประตูมันล็อกประตูมันล็อกประตู
วิ่ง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 มาแล้ว
เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อย่ามันติดกัน
คุณเคหนีอะไร
ไม่มันเป็นเอเลี่ยน อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮีย
ไม่เห็นเคไหมวะไม่เห็นเคไหมวะ โอ้ไม่เห็นเคอ่ะ
อ๋อ
ยึกอุ้ยยุกจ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 ุก โอ้โอ้คุณบอกเคยกลัว โอ้
ไป
อยู่เคคุณบอกเคลียร์ละระวัง เชื่อกับโรตี
วิ่งดิวิ่ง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 เลยวิ่งเลยมันเหนื่อยไวมันเหนื่อยไววิ่ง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 ไปไปไป
มันตามใครอยู่วะ
น่าจะคุณหมอก
กดเลย
มันยังอยู่
ยังอยู่โอ้เควิ่งอยู่ปัจเจอติดเคไหม โอเคโอ้ยโดนตีที่ดึกโอ้มันคุณหมอเลือดรีเลือดมันรีเองได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โอ้ my god
หรือว่าลงไปทางนี้ปะ
ตรงเคยังมาได้ต่อนะแล้วก็เลี้ยวได้อ่ะคุณลาฟี่
ไหนลงเลย
เชี่ยกลัวว่ะตอนนี้เราอยู่ในท่อแบบเนี้ย
นี่ผมว่าตรงนี้
มาเดี๋ยวนะพี่เคโดนตีตายได้เลย
ผมลงแล้วมาข้างหลังมาข้างหลัง
เอออุ้ยคุณบอกเคโดคุณบอกลั่นทีนี่เกือบตาย
ดักหน้าปะวะ
คุณหมอยิงอ่ะรีบวิ่งเร็ว แล้วไงต่ออ่ะ
เอา
สแกน ให้หน่อยกดแตะให้หน่อยกดแตะให้หน่อยกดแตะให้หน่อย
โอเคโอเคโอเค แต่แล้ว
เปิดประตูเปิดแล้วคุณหมอก go เกเราวิ่งเข้าเกเราวิ่งเข้าเกเอา black box มาวางให้แล้วเกเอา black box มาวางให้แล้วเราขึ้นยานกลับได้เลย
โอเคโอเค
โอเคโอเคนะเก็บกับยานหนีบิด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 ไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่
เย้ เราจบแล้ว40 นาทีเดี๋ยวนะผมอ่านมากี่ชั่วโมง